เราจะไปกันที่เรื่องราวของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของไทยนะครับ นั่นคือการแสดงโขนขุมทรัพย์แห่งศิลปะวัฒนธรรมจากจังหวัดขอนแก่นครับ ที่จังหวัดขอนแก่นครับจัดกิจกรรมใหญ่นะครับกับกิจกรรมโขนขุมทรัพย์แห่งศิลปะวัฒนธรรมไทย เทิดไท้องค์พระพันปี สืบสานการแสดงโขนท่ามกลางธรรมชาติ อุทยานธรณีภูเวียงเวียงเก่า ผสมผสานมรดกศิลป์ธรณีวิทยายกระดับสู่เวทีสากลครับ โดยกิจกรรมโขนขุมทรัพย์แห่งศิลปะวัฒนธรรมไทย เทิดไท้องค์พระพันปี เริ่มต้นด้วยการแสดงโขน บูชาพระยานรินทร์สงครามครับ เนื่องในโอกาสเสร็จสิ้นการบูรณะศาลพระยานรินทร์สงครามอำเภอภูเวียง โดยการนี้นะครับมีนักแสดงจากศูนย์การเรียนรู้นาฏกรรมโขน นาฏศิลป์ไทยจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งมีนายอำเภอภูเวียงเป็นประธานในพิธี ในช่วงภาคกลางคืนครับจัดขึ้นที่ขุมทรัพย์โฮเทล อำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายยุทธนาโพธิวิหก รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม และมีนายอำเภอเวียงเก่าสมาคมนายกสมาคมของอุทยานธรณีขอนแก่นนะครับ หัวหน้าส่วนราชการ นักท่องเที่ยว ประชาชน และเยาวชนที่สนใจครับเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเป็นการสืบสานศิลปะการแสดงโขนให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ในการเห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมไทยครับ
ซึ่งเป็นการรวมพลังของทุกภาคส่วนของจังหวัดขอนแก่น ในการสืบสานมรดกวัฒนธรรม ควบคู่กับมรดกทางธรรมชาติ ได้รับความสนใจค่ะจากทางภาครัฐ ภาคเอกชน ที่เข้าร่วมกิจกรรม รวมถึงนักท่องเที่ยวและประชาชน โดยเฉพาะเยาวชนที่มาร่วมชมการแสดงโขนตอนพิเศษ เพื่อเป็นการเทิดไท้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยนักแสดงจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์วิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดและศูนย์การเรียนรู้นาฏกรรมโขนนาฏศิลป์ไทยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
โดยการนี้ครับนางรัตติการเยิร์กผู้บริหารขุมทรัพย์รีสอร์ทอำเภอเวียงเก่าจังหวัดขอนแก่นนะครับได้กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ครับเป็นการเชื่อมโยงศิลปะโขนเข้ากับมรดกทางธรรมชาติของเวียงเก่าภูเวียง เพื่อที่จะช่วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในพื้นที่ พร้อมขับเคลื่อนการอนุรักษ์คุณค่าของจังหวัดขอนแก่น สู่การยกระดับสู่เวทีสากลอย่างยั่งยืนครับ แน่นอนนะครับว่าการแสดงโขนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ
ชื่นชมหรือว่าไปดูโขนไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วโอกาสนี้ก็คือมีทางอาจารย์ติดต่อมาค่ะ ก็คือตอบตกลงเลย ไม่ต้องคิดยากค่ะ เป็นคนที่ชอบ แล้วก็เทิดทูนพระองค์ท่านเราอยู่แล้วค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นคนดูเรารู้สึกยังไงกับการดูโขนเมื่อเราได้ดูแล้วเนี่ย
เริ่มต้นตั้งแต่การแต่งกายเลยนะคะ เป็นคนที่แบบปลื้มของแบบนี้อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบเป็นเก่าแก่และมีวัฒนธรรมไทยที่แบบเก่าแก่แล้วก็สูงด้วยที่เราไม่สามารถเชิญมาตลอดได้ใช่ไหมคะ เห็นปุ๊บเนี่ยก็ขนลุกเลยค่ะ รู้สึกประทับใจ
แล้วกับการที่พระพันปี
ค่ะและนี่คือการสืบสานและคงไว้ซึ่งวัฒนธรรมไทยนะคะกับการแสดงโขนนั่นเองค่ะ